สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสปอยนิยายเรื่อง มุมมองนักอ่านพระเจ้าเล่มเก้า จะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องและโมเมนต์สำคัญ แต่ไม่ใช่การอ่านนิยายให้ฟัง อาจจะมีการออกเสียงชื่อตัวละครผิดจากการพูดเพี้ยนหรือผันเสียงผิด ถ้าสนใจเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ต่อจากเล่มแปด ราชาปีศาจถูกสังหาร ผู้คนในกรุงโซลถูกปลดปล่อย เหล่าเพื่อนๆยังไม่ได้สติจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น พวกเขาพยายามถามยูจุงฮยอกว่า คิมดกจาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ยูจุงฮยอกมองสีหน้าร้อนรนและสิ้นหวังของทุกคน เขารู้ว่าควรจะปลอบใจ แต่สุดท้ายเขาก็บอกออกไปตามจริงว่า ตนก็ไม่รู้ ทุกครั้งมักจะเป็นเขาที่แสดงสีหน้าสิ้นหวัง สุดท้ายก็เดินต่อไปอย่างโดดเดี่ยว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนล้อมรอบตัว เขามองไปถึงกลุ่มดาวทั้งหลายที่แสดงความเสียใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นกลุ่มดาวคิดถึงคนคนหนึ่งแบบนี้ ราวกับว่าเป็นครั้งแรกเช่นกันที่พวกเขารู้สึกแบบนี้ขึ้นมา เขาเคยคิดที่จะย้อนกลับ แต่คำพูดของคิมดกจาก็มักจะสะท้อนขึ้นมาในหัวใจเสมอ สุดท้ายแล้วชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ทุกคนที่เหลือรอดก้าวออกไปจากกรุงโซล ด้านคิมดกจาผู้ซึ่งถูกเนรเทศ เขาฟื้นขึ้นมาในโดมกรุงโซลที่รกร้างไร้ผู้คน ใช่แล้ว เพราะว่าซีนาริโอขยับออกไปดำเนินเรื่องราวที่อื่น ที่นี่จึงไม่มีใคร แม้แต่การเฝ้ามองของกลุ่มดาว เป็นอิสระแต่โดดเดี่ยว จนรู้สึกทนไม่ได้ เขาดีใจและขมขื่นที่เพื่อนๆผ่านซีนาริโอออกไปได้อย่างปลอดภัย ทุกคนเดินหน้าต่อโดยที่ไม่มีเขา เอาเถอะ อย่างน้อยๆ ตอนนี้เขาก็มีกำแพงที่สี่ให้คุยด้วยแล้วนะ สกิลนี้ยังปกป้องเขาอย่างแข็งขัน เพราะพื้นที่ที่ไม่มีอะไรนี้กำลังดูดกลืนพลังชีวิตของเขาอย่างต่อเนื่อง ร่างกายของเขาบาดเจ็บหนัก ถ้ายังออกไปไม่ได้ก็คงจะต้องดับสูญของจริงแน่ ดังนั้นเขาจึงไปที่รถไฟฟ้า สถานที่แรกที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น ที่นั่นมีของที่เขาวานบีฮยอง ให้เตรียมของที่จำเป็นไว้แล้ว โทเกบีตัวนั้นเชื่อใจเขาและจัดของทุกอย่างไว้ให้ ทั้งดาบและชุดและไอเทมที่เขาระบุ จากนั้นคิมดกจาก็ไปหาฮกภูลี ปีศาจแห่งเส้นขอบฟ้า แลกเปลี่ยนเรื่องราวที่สะสมไว้ เพื่อให้ส่งตัวเองออกไปยังโลกอื่น แน่นอนว่าระหว่างเจรจาแลกเปลี่ยน ทุกอย่างไม่ได้ราบรื่น ภายนอกเขาดูเสียเปรียบไม่น้อย แต่เมื่อมาถึงโลกปีศาจที่ เจ็ดสิบสาม เมื่อมั่นใจว่าไร้การจับตามอง เขาก็ผ่อนลมหายใจ ทุกอย่างตั้งแต่การต่อรองและการถูกส่งมาที่นี่ คือเป้าหมายของเขาตั้งแต่แรก การเสียเปรียบและไม่ยินยอมนั้นเป็นแค่การแสดง เขารู้จักที่นี่ผ่านนิยายสามวิธีรอดมาแล้ว และจากนี้เขาจะต้องไปหา scenario เข้าร่วม เพื่อกลับโลกของตัวเองให้ได้ หลังจากเข้าเมืองและตามหาหมอมารักษาตนเองได้แล้ว เขาก็เตรียมตัวหาคน เพราะที่โลกอันห่างไกลนี้ มีตัวเอกคนที่สองของสามวิธีรอดอยู่ ระหว่างนี้เอง เขาก็รับรู้ผ่านระบบว่าเพื่อนๆได้เผยแพร่เรื่องราวของเขา ความรู้สึกที่มีคนจดจำได้นั้นอบอุ่นไปทั่วทั้งหัวใจ ระหว่างที่รักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่ร้านของไอเลน ผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องราว เขาก็เจอกับตัวเอกคนที่สองจนได้ นั่นก็คือ ผู้เดินทางข้ามมิติ จางฮายอน หรือชื่อปัจจุบันคืออัสลัน เด็กที่ทั้งขี้บ่น ขี้เกียจ เฉยชาแล้วก็ปวกเปียก ยังมีชั่งจิตตกจากการเกลียดตัวเองด้วย นี่ล่ะคือตัวเอกคนที่สองของนิยายสามวิธีรอดล่ะ แต่ขอแค่ผ่านความยากลำบากไปได้ เขาก็จะกลายเป็นอวตารที่เปล่งประกายมากที่สุด เพื่อเข้าหาคนที่นี่ ดกจาจึงสวมรอยเป็นยูจุงฮยอก และประกาศว่าตนจะกลายเป็นราชาปีศาจ คำประกาศอันถือดีนั้นทำให้ทุกคนอึ้ง ไอเลนไล่ทุกคนออกไป และคุยกับเขาอย่างจริงจัง เธอช่วยรักษาคิมดกจา จึงมองเห็นเรื่องราวที่ผ่านมาของเขาไปด้วย แต่เธอก็ยังคิดว่าดยุคปีศาจแข็งแกร่งกว่าเขาอยู่ดี แต่เมื่อได้รับคำยืนยันอย่างเอาจริง เธอก็ยอมเล่าสถานการณ์ของเมืองนี้ให้ฟัง พวกเธอถูกปกครองโดยดยุคปีศาจ และสภาเมืองต้องการทำลายโรงงานนรก ขับไล่เหล่าขุนนางออกไป หลังจากตกลงกันแล้ว คิมดกจาก็รอจังหวะที่จะเล่นตามเกมที่เป็น scenario หลักของที่นี่ เพื่อเปิด scenario นักปฏิวัติให้กับตนเอง ตกดึก เขากับจางฮายอนออกไปที่ชุมชนของเหล่าผู้ถูกเนรเทศในเมือง ที่น่าแปลกใจก็คือ ในร้านอาหารแห่งนี้กำลังฉาย scenario สังหารราชาปีศาจของเขา คนมากมายดูแล้วสะเทือนใจจนเขาแอบทำตัวไม่ถูก ตอนที่กำลังพูดคุยกันอยู่ ไฟในร้านก็ดับลง รัตติกาลมาเยือนแล้ว เพชฌฆาตสวมชุดคลุมและปิดหน้าตามิดชิดเข้ามาตามหานักปฏิวัติ ผู้คนต่างหวาดกลัวกันมาก นี่ก็คือ scenario หลักของพวกเขา เพชฌฆาตจะมาเยือนทุกสามคืน และฆ่าชีวิตคน และตลอดหลายสิบปีมานี้ คนที่อยู่ในบทนักปฏิวัติ คนคนเดียวเท่านั้นที่จะต่อกรกับบทขุนนาง ไม่เคยปรากฏตัวขึ้นมาเลย คิมดกจามองผู้คนที่หวาดกลัว ถ้าเป็นยูจุงฮยอกในสามวิธีรอดจะทำยังไงนะ เขาคงจะตามสืบเงียบๆ โดยไม่เปิดเผย รอจนมั่นใจทุกอย่างก็ออกไปจัดการขุนนางคนเดียว เพราะแบบนั้นถึงต้องย้อนกลับเป็นร้อยรอบยังไงล่ะ ตอนที่เพชฌฆาตจะเลือกเหยื่อของคืนนี้ เขาก็ลุกขึ้นและบอกว่าตัวเองเนี่ยแหละคือนักปฏิวัติ จากนั้นก็รับการโจมตีของเพชฌฆาต ระบบเตือนไม่หยุดว่าเขาไม่ใช่นักปฏิวัติตัวจริง แต่กลางการยุแหย่และปลุกเร้าของคิมดกจา ผู้คนและเพชฌฆาตต่างเชื่อว่าเขาคือนักปฏิวัติ ทำให้ระบบมอบ scenario ลับให้เขา นั่นก็คือนักปฏิวัติตัวปลอม ทำให้อาการบาดเจ็บจากการโดนเนรเทศของเขาชะลอลงชั่วคราว จากการเข้าแทรกแซงของคิมดกจา คืนนี้ไม่มีคนตายจากเพชฌฆาต และบทบาทใหม่ก็ยอมปรากฏตัวออกมา นั่นก็คือผู้คุ้มกัน ตอนเช้า ไอเลนแทบจะกรีดร้อง เมื่อรู้ว่าเขาปลอมตัวเป็นนักปฏิวัติ เธอคิดว่าเขาจะทำให้ผู้คนสิ้นหวังและอยู่ในอันตราย แต่กลับพบว่าแม้ผู้คุ้มกันและสภาเมืองคนอื่นๆจะรู้ว่าเขาเป็นตัวปลอม แต่กลับชื่นชมและมีกำลังใจที่จะลุกสู้อีกครั้ง จากนั้นคนที่สวมบท spy ก็มาหา แต่คนคนนี้กลับมีปฏิกิริยาแปลกไป เมื่อเขาแนะนำว่าตัวเองคือยูจุงฮยอก คิมดกจาจึงตรวจสอบหน้าต่างคุณสมบัติ เขาจึงพบว่าตรวจไม่ได้ เขารู้ได้ทันทีว่าจะต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง แต่เขาจะมีคนรู้จักมาอยู่ที่แดนปีศาจได้ยังไงกัน ตอนนั้นเองชาวบ้านก็มารวมตัวกันจากการโดนปลุกปั่น พวกเขาโห่ร้องว่าการมีนักปฏิวัติจะทำให้ชาวบ้านทั่วไปเป็นอันตราย แต่ดกจาก็ลงมือฆ่าคนอย่างไม่ลังเล ชาวบ้านตกใจและด่าทอ เพื่อนๆฝ่ายนักปฏิวัติก็อึ้ง แต่ข้อความจากระบบก็ดังขึ้นมา เพชฌฆาตเสียชีวิตแล้วสามคน จำนวนตรงกับผู้ที่ถูกฆ่าไปเมื่อกี้ ชาวบ้านตกใจมากเมื่อมีเพชฌฆาตแฝงตัวและใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขา กลางวันคุยกันดี แต่กลางคืนกลับฆ่าคนไม่ลังเล เพราะความตายนี้เองทำให้ทุกคนเชื่อในนักปฏิวัติมากขึ้น คิมดกจาเองก็คว้าตัวสปายเข้าไปคุยในห้อง บอกว่ายังถนัดปลุกปั่นผู้คนเหมือนเดิมเลยนะครับ หัวหน้าฮัน ใช่แล้ว หัวหน้าแผนกจากที่ทำงานเก่า ผู้ซึ่งขึ้นรถไฟฟ้าขบวนเดียวกัน และกลายเป็นหนึ่งในห้าของผู้รอดชีวิต เมื่อทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น จากการข่มขู่และพลังที่แข็งแกร่ง หัวหน้าฮันเล่าออกมาว่าเขาเจออะไรมาบ้าง หลังจากที่โดนปีศาจทำสัญลักษณ์ น่าแปลกใจที่หัวหน้าฮันก็กลับตัวกลับใจขึ้นมาบ้างแล้ว เขาคลอดลูกเพราะสัญลักษณ์ของปีศาจ แต่ก็มีหัวใจที่อ่อนโยนของพ่อแม่ขึ้นมา เขากับลูกสาวผ่าน scenario ต่างๆมาด้วยกัน แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ราชาปีศาจแอสโมเดียก็แย่งตัวลูกสาวเขาไปทำร่างสถิต ทำให้เขาต้องมาอยู่ที่โลกปีศาจ หัวหน้าฮันอยากได้ลูกสาวคืน และเกลียดราชาแอสโมเดีย หลังคุยกันตรงนี้เสร็จ คิมดกจาก็ไปคุยกับจางฮายอน ตอนนี้เกมปฏิวัติเหมือนจะออกมาได้สวย แต่ที่จริงแล้วยังขาดบทบาทสำคัญที่สุดอย่างนักสู้อยู่ เขาต้องการให้จางฮายอนเจรจากับ skill ของตัวเอง เพื่อที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆได้ จางฮายอนมี skill กำแพงนิรนามอยู่ มันมักจะขัดขวางเวลาที่เขาอยากจะฝึกฝนอะไร จนเขาหมดกำลังใจไปเอง ในนิยาย จางฮายอนจะก้าวผ่านตนเองไปได้หลังจากนี้ แต่คิมดกจาไม่มีเวลาแล้ว หลังจากเจรจาดีๆแล้ว กำแพงนิรนามก็ไม่ยอมอ่อนข้อ เขาจึงส่งกำแพงที่สี่ไปคุย ด้วยระดับที่ต่างกัน กำแพงนิรนามโดนรังแกจนยอมแพ้ มันยอมรับจางฮายอนเป็นเจ้านายในที่สุด คิมดกจาให้จางฮายอนส่งข้อความผ่านกำแพงเข้าไปในสตาร์สตรีม ขอให้กลุ่มดาวอื่นๆช่วยสอนทักษะต่อสู้ให้หน่อย แต่ไม่มีกลุ่มดาวไหนตอบรับ กลุ่มดาวพวกนี้แม้แต่อวตารของตนเองยังหักหลังได้ จึงไม่มีใครสนใจข้อความที่ไม่รู้ที่มาที่ไป ถึงคิมดกจาอยากจะติดต่อกับกลุ่มดาวที่สนิทกัน แต่ก็เป็นห่วงว่าจะเปิดเผยตัวตนออกไป ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะรับมือกับเนบิวล่าหน้าตายพวกนั้น แต่จางฮายอนเองก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ทักษะแชทยอดเยี่ยม เขาตกกลุ่มดาวมังกรทมิฬแห่งนรกอเวจีมาได้ ด้วยข้อความว่า นักเรียนหญิงชั้นมัธยมอายุสิบห้า หาเพื่อนแชทค่ะ ทำเอาคิมดกจาก้นด่าทั้งคนส่งคนรับ เขาอ่านสามวิธีรอดมาก็จริง แต่ใช่ว่าจะเข้าใจและเลียนแบบวิธีคิดของตัวละครได้ จากนั้นพวกเขาก็ได้รับความช่วยเหลือเพราะข้อความนี้เอง ตกดึกราตรีกาลมาเยือนอีกครั้ง พวกเขาสามารถสู้กับเพชฌฆาตได้เพราะมีนักสู้แล้ว แต่ทุกอย่างก็ใช่ว่าจะง่ายดาย เพราะขุนนางออกโรงด้วยตัวเอง มาลุมมาตุ้มกันอยู่ยกใหญ่จนคิมดกจาบาดเจ็บหนัก แต่เขาก็สังหารขุนนางปีศาจไปได้สามคน เป็นผลงานใหญ่จนผู้คนโห่ร้องยินดีกระหึ่ม ไข่โทเกบีก็ตอบรับกับเรื่องราวนักปฏิวัติที่เขากำลังเล่นอยู่ ช่องชั่วคราวถูกเปิดขึ้นมา ทำให้ร่างที่เจ็บปวดจากการถูกเนรเทศ ทรงตัวอาการดีขึ้นเล็กน้อย ผู้คนในโลกปีศาจที่เจ็ดสิบสามดีใจกันมาก ที่มีช่องและกลุ่มดาวมาสนใจ เป็นเวลานานแล้วที่ไม่มีใครมองมายังที่แห่งนี้ หลังจัดการกลางเมืองเรียบร้อยแล้ว คิมดกจากับกลุ่มสภาเมืองก็กลับมาพักผ่อน เขาบอกให้ไอเลนปิดตายเขตพลเมืองซะ หลังจากที่ช่องเปิดอย่างเป็นทางการ พวกเขาไม่ได้ต้องรับมือกับแค่ขุนนาง แต่ยังรวมถึงราชาปีศาจและกลุ่มดาวอื่นๆด้วย หลังจากนั้นกลุ่มนักปฏิวัติก็มารวมตัวกัน มองไข่โทเกบีที่เตรียมฟักตัว พวกเขาอึ้งมากที่รู้ว่าช่องโทเกบีมาจากสิ่งนี้ เมื่อโทเกบีน้อยถือกำเนิด เขาก็ได้พูดคุยสั้นๆกับชินยูซึงรอบ สี่สิบเอ็ด เขาเสียใจที่ต้องให้เธอมาเป็นตัวตนที่เธอเกลียด แต่ชินยูซึงรอบ สี่สิบเอ็ด ก็เป็นฝ่ายปลอบใจและขอบคุณเขาแทน จากนี้เมื่อลืมตาตื่นของจริง เธอก็จะไม่มีความทรงจำเดิมอีก นี่เป็นเหมือนการบอกลากันแล้ว คิมดกจานึกถึงตัวเองที่อ่านสามวิธีรอดมา แต่เขาก็รู้ดีว่าไม่อาจเข้าใจความเจ็บปวดของเธอได้เลย จากนั้นโทเกบีน้อยก็ตื่นขึ้นอย่างแท้จริง เขาตั้งชื่อให้เธอว่าบียู ด้านกรุงโซล กลุ่มเพื่อนต่างช่วยกันเคลียร์ scenario พวกเขาแยกกันไปเป็นกลุ่มย่อย อีจีฮเยอยู่กับกลุ่มเด็กๆเหมือนเดิม และดูพวกเขาสองคนโต้เถียงกันเหมือนทุกครั้ง และเมื่อถึงเวลา กลุ่มฮันยูซองกับยูซังอาก็เข้ามาสมทบ ฮันซูยองเอาแต่พูดแปลกๆถึงเด็กนักเรียนอายุสิบห้า แล้วสรุปออกมาว่าคิมดกจายังมีชีวิตอยู่ จนเด็กๆพากันงง แต่จางฮีวอน อวตารของอูริเอลที่เข้ามาสมทบ ได้ยินแล้วก็บอกเหมือนกันว่าคิมดกจาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ เพราะอยู่ๆเธอก็ติดต่อกลุ่มดาวของตัวเองไม่ได้ อีกฝ่ายทิ้งข้อความไว้ว่า เจอตัวคิมดกจาแล้ว ด้านยูจุงฮยอก เดินทางข้ามมิติมาถึงโลกปีศาจที่ เจ็ดสิบสาม จนได้ บนไหล่ยังมีตุ๊กตานางฟ้านั่งอยู่ เป็นอูริเอลที่ให้ความช่วยเหลือเขานั่นเอง ที่ผ่านมาข้อความจากระบบที่ว่า ชื่อเสียงชั่วร้ายเพิ่มขึ้นในโลกปีศาจที่ เจ็ดสิบสาม ดังขึ้นไม่หยุด จนเขาต้องเดินทางมาดูด้วยตัวเองจนได้ เพราะที่ผ่านมาคนที่ชอบอ้างชื่อเขาไปออกหน้าสร้างปัญหาแบบนี้ ก็มีอยู่คนเดียวเท่านั้น จบเล่มเก้า